ประวัติความเป็นมา คุณไฉน ช้างทองคำ ประธานกลุ่มหมอนสมุนไพรบ้านลาด ตำบลศรีสุข อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เล่าว่า เริ่มรวมกลุ่มจากอสม.ในหมู่บ้านที่อยากมีอาชีพ รวมกลุ่มทำหมอนกว่า 14 ปีแล้ว ส่งเสริมและเผยแพร่ความรู้ในการผลิตหมอนสมุนไพรเพื่อสุขภาพ มีการส่งเสริมให้สมาชิกในกลุ่มมีการติดตามงานและแบบการผลิตหมอนสมุนไพรเพื่อสุขภาพ อยู่อย่างประจำเพื่อให้สอดคล้องกับสมัยนิยม สู่ท้องตลาดสินค้าโอท็อปในชุมชน ยังสร้างโอกาสและทางเลือกในการประกอบอาชีพในการเพิ่มรายได้ และลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน คุณไฉน ช้างทองคำ จำหน่ายหมอนสมุนไพรเพื่อสุขภาพไปได้ระยะหนึ่ง ถึงเริ่มคิดได้ว่าลูกค้าไม่มีตัวเลือกในรูปแบบอื่นเลย ก่อนหน้านั้นทำหมอนฟักทองแต่ขายไม่ค่อยดี ลูกสาวจึงแนะนำให้ทำเป็นหมอนสมุนไพร สูตรสมุนไพรที่ได้จากลูกสาวเป็นคนคิด จบแพทย์แผนไทยมาจากจังหวัดยะลา เลยมาต่อยอดให้คุณแม่ คุณไฉน ช้างทองคำ เริ่มมองเห็นรูปแบบ เป็นคนชอบจำ แกะแบบเอง ทำทุกอย่างเอง ขายแล้วก็ต่อยอดพัฒนาทำหมอนรองคอ พร้อมกับช่องใส่สมุนไพรลงไป ทำหมอนสมุนไพรมีรูปสัตว์ให้เลือกหลากหลายแบบ เป็นการสร้างสรรค์ไอเดียต่อยอดจากการทำหมอนฟักทอง และยังสร้างสรรค์หมอนเป็นรูปสัตว์ที่น่ารักหลาย ๆ แบบ เช่น ช้าง ไดโนเสาร์ พญานาค กระบือ ยีราฟ เป็นต้น โดยการเอาผ้าขาวม้าที่มีลวดลายสีสันสดใสทำเป็นหมอนมาขาย ซึ่งเสียงตอบรับนั้นเป็นในทางที่ดีมาก จึงเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงให้กับกลุ่มที่ตอนแรกมีสมาชิกทั้งหมด 6 คน จนตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมด 30 คน ชาวบ้านมีวัตถุดิบอยู่แล้ว และได้มาต่อยอดให้ชาวบ้านมีรายได้และต่อยอดขายได้ที่ดี ส่วนของที่นี้จะใช้สมุนไพรอบแห้งได้แก่ ไพล ตะไคร้ ขมิ้น ก้านภูมิ ผิวมะกรูด การบูร อย่างละ 1 กิโลกรัม จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ซึ่งล้วนมีแต่สรรพคุณทำให้กลิ่นหอม สดชื่น สบาย สร้างความผ่อนคลาย ลดความอ่อนล้า ลดอาการคัดจมูก แก้วิงเวียนศีรษะ ขับลม กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต เพิ่มบรรยากาศในการพักผ่อนได้เป็นอย่างดี ช่วยให้นอนหลับสบายขึ้น และยังเป็นของฝากที่น่าซื้อไปฝากคนอื่นอีกด้วย สมุนไพรอบแห้งบรรจุไว้ในถุง 2 กรัม เพื่อจะเอาไปใส่ในหมอน สามารถเก็บได้ 1 เดือน ยิ่งเอาไว้ในห้องแอร์ กลิ่นของความหอมก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นไปด้วย เอกลักษณ์ของสมุนไพรนี้ก็คือ มีซิปข้างหลังเพื่อเอาไว้ใส่สมุนไพร หมอนทุกใบจะมีเชือกห้อยไว้เพื่ออำนวยความสะดวกในการที่จะเอาไปซักทำความสะอาด จะได้มีที่ห้อยไว้ไม่ให้หล่น หมอนสมุนไพรจะถูกส่งขายไปยังห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพ และขายผ่านสื่อสังคมออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ทั้งตุ๊กตา พวงกุญแจ กระเป๋าผ้า หมอนสมุนไพร ขายในราคาเริ่มต้น 80 บาท ถึง 1,200 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของที่เราต้องการ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโสภาวดีทีแสงแดง รหัสนักศึกษา 64010911356 สาขาวิชาการเอกการจัดการค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการทำหมอนสมุนไพรนะคะ เริ่มจากการนำมะกรูดและใบมะขามตากแห้ง ขมิ้นไพลตากแห้ง ตะไคร้ตากแห้ง การบูร พิมเสน นำสมุนไพรทั้ง 7 ชนิดนี้นะคะ มาบดละเอียดรวมกันค่ะ แล้วนำมาใส่ถุงเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เย็บเข้ามุมนะคะ ให้สมุนไพรไม่รั่วไหลออกมา วิธีต่อไปให้นำผ้าหนึ่งผืนค่ะ ขนาดเท่าไหร่ก็ได้แบบรองหัวเราได้นะคะ มาเย็บมาพับมุมเข้ากันค่ะ แล้วก็เย็บเป็นสี่มุมแบบนี้ แล้วก็กลับด้านนะคะ ก็จะได้ผ้าที่เราต้องการแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการยัดนุ่นที่มีนะคะ ใส่เข้าไปในหมอนใบนี้ค่ะ ทำการยัดนุ่นใส่ไปให้เต็มผ้านะคะ ระหว่างที่เรายัดก็จัดรูปทรงให้มันเข้าที่ค่ะ ค่ะ เมื่อยัดนุ่นให้เข้าที่เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำถุงสมุนไพรที่เราได้เย็บไว้ในขั้นตอนแรก ใส่เข้าไปข้างในค่ะ แล้วก็ทำการเย็บปิดปากหมอน ค่ะ เมื่อเย็บปิดปากหมอนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้หมอนในรูปทรงแบบนี้ค่ะสำหรับใครที่ต้องการต่อยอด เราสามารถทำเป็นรูปสัตว์ หรือว่ารูปผลไม้ต่างๆ ออกมาให้สวยงามได้นะคะ
ประโยชน์หมอนเพื่อสุขภาพ 1. เป็นการบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อย 2. เป็นการหารายได้เสริม 3. ช่วยลดอาการเมื่อยล้าจากการใช้ชีวิตประจำวัน 4. ช่วยคลายความปวดเมื่อย 5. ช่วยลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ 6. ช่วยบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือน 7. ช่วยให้การไหลเวียนหลอดเลือดของโลหิตดีขึ้น 8. ช่วยบรรเทาอาการไมเกรน 9. ช่วยการไหลเวียนของน้ำนมแม่ 10. ลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ 11. ช่วยให้เนื้อเยื่อพังผืดยืดตัวออก 12. ลดการติดขัดของข้อต่อ 13. ลดอาการปวดของกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น และข้อต่อ